ขอโทษ
ส่งดาบไม่ใช่เสียบซี่โครงส่งมาใหม่อ้าว เอามาใหม่โอ้
เจ็บไหมน้องพี่เจ็บไหม
พอแล้วครับพี่ น้องตายตั้งแต่ดาบสองแล้ว ชิชะเจ้าโจรใจซาม วันนี้แหละเจ้ายักษ์ใจซามวันนี้แหละข้าจะฆ่าเจ้า โดนแน่
เจ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยเจ้ามนุษย์น้อย
ไม่ใช่ เฮ้ยเช็คเช็ค เฮ้ยเช็คเช็คเช็ค เฮ้ยเช็คเช็ค
คราวนี้แหละเจ้าเพียงความเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัดขาปัง เราต้องซ้ำตายเจ้าต้องตายเจ้าต้องตายเฮ้ยเฮ้ย
ท่านได้โปรดเถิด
หวยไม่ถูก
ไว้ชีวิตข้าเถิด
หวยไม่ถูก
ข้าขอสัญญาว่าต่อไปข้าจะเป็นยักษ์ที่ดีจะไม่กินเนื้อมนุษย์อีกแล้ว
ได้ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแต่เจ้าต้องสัญญากับข้าข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์ต้องเป็นยักษ์ใจดี
จะไม่กินเนื้อสัตว์
ข้อสอง
ข้อสอง
จะจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์
ศาสนาพระมหากษัตริย์
และข้อสาม วันที่สามกรกฎาคมนี้เจ้าจะต้องเข้าคูหาเลือกตั้ง โอเคไหมครับ
โอเคได้เลยท่าน
โอ โอเคได้งั้นข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
โอ้ยท่านช่างเป็นคนดีเหลือเกินข้าขออวยพรให้ท่านจงเดินทางอย่างปลอดภัยเถิด
หลังจากที่โคบุตรได้ช่วยเหลือนางมณีสา และได้ต่อสู้กับยักษ์จนยักษ์ได้พ่ายแพ้ไปแล้ว ทั้งหมดก็ได้เดินทางตามหาพ่อแม่ของโคบุตรต่อไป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  จงอย่ายอมแพ้สู้ต่อไปโคบุตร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 
โอ้โห สนุกไหมคะเด็กๆ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้นักแสดงหน่อยค่ะ ละครเรื่องนี้ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าชื่อเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ ชื่อเรื่องโคบุตรนั่นเอง แล้วกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่วันสุนทรภู่ใช่ไหมคะ แต่เราจัดขึ้นก่อนจริงๆแล้ววันสุนทรภู่ตรงกับวันที่อะไรเอ่ย ยี่สิบ หกนั่นเองอ่ะจำให้ดีๆนะคะ มีอยู่ในคำถามด้วย อ่ะตอนนี้นักแสดงคนเก่งก็มายืนอยู่ข้างหลังของคุณครูฟินแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย แสดงเก่งไหมคะ อ่าแสดงเก่ง เก่งกว่านักแสดงฮอลลีวูดซะอีกใช่ไหมอ่า วันนี้นะคะนอกจากเด็กๆจะได้รับชมละครสนุกๆแล้วนะคะเรายังได้ข้อคิดดีๆอีกด้วยคืออะไรบ้างเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เด็กๆดูออกไหมว่าได้ข้อคิดอะไรบ้าง อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือความสามัคคีนะคะเพราะว่าอะไรเวลาที่เพื่อนตกอยู่ในอันตรายนะคะเราก็ต้องไปช่วยไหมช่วยดีไหมคะ อ่าต้องไปช่วยเหลือเพื่อนถ้า รักกันเราก็ต้องช่วยเหลือ กันนะคะถ้าเกิดเพื่อนตกอยู่ในอันตรายไม่มีใครช่วยเลยเพื่อนจะรอดชีวิตได้ไหมคะ ไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนในที่นี้ที่ถูกจับไปคือใครเอ่ยเด็กๆรู้จักชื่อหรือยัง อ่ะคนนี้ชื่อนางอะไรคะ มณีสา ครอ่ะพูดตามมณีสาคร อ่ามณีสาครแล้วมณีสาครถูกใครจับไปเอ่ย หุยน่ากลัวมากเลยอ่ะดูสิมีเด็กๆร้องไห้ไหมคะ อ่านี่คือละครไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามารู้จักกับตัวละครของเราบ้างเด็กๆจำได้ไหมอ่าคนแรกเลยพระเอกสุดหล่อของเราชื่อว่าอะไรคะขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้โหเข้มได้อีกไม่ใช่มาสเตอร์นิรันดร์ตอนนี้แปลงร่างแล้วชื่ออะไรคะ อะไรบุตรบุตรบุตรสักอย่างหนึ่งอะไรนะ อ่าคอบุตรนั่นเองคอบุตรเป็นพระเอกของเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากอะไรคะ เกิดขึ้นมาจากดอก อ่าดอกบัวดอกบัวหายไปแล้วอ้าวคนที่สองอ่ามาสเตอร์ถอดถอดแปลงร่างเร็วจังเลยตอนนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งอย่างอ่าใครจำได้บ้างว่ามาสเตอร์ใหม่แสดงเป็นอะไรคะ อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ Lion Lion แสดงเป็นสิงโต จอมพลังนั่นเองอ่ะส่วนคนนี้มาสเตอร์ชินรัตน์แสดงเป็น โอ้โหสีแดงมาเลยสีแดงมาเลยเป็นนก ขุนทองเป็นนกขุนทองไม่ใช่นกแก้วนะคะเป็นนกขุนทองอ่ะคนนี้ชื่อว่าอีกทีหนึ่งนางมณีสาครอ่ะส่วนคนสุดท้ายอ่ะมณีสาครคุณครูจอมนะคะและส่วนคนนี้คุณครูส้มโอแสดงเป็น อ๋อเป็นนางยักษ์เป็นนางยักษ์แต่ เป็นไงใจดีอ่ะใจดีตอนจบนะคะ ตั้งคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะไปเลือกตั้งวันที่สามด้วยนะคะ อ่ะ มีคำถามจะถามเด็กๆด้วย พร้อมจะตอบคำถามหรือยัง อ่าตั้งสติดีๆเพราะว่ามีรางวัลนะคะมีรางวัลสำหรับคำถามทุกคำถามถ้าเด็กๆตอบได้นะคะเดี๋ยวให้คุณครู เค ที ที นะคะช่วย หาเด็กๆที่ตอบคำถามได้นะคะอ่ะคำถามแรก ละครเรื่องนี้ที่เราดูในวันนี้ใครเป็นคนแต่ง ใครรู้ยกมือสูงๆเลยค่ะเอาใครเป็นคนแต่งหนึ่งคนเท่านั้น โอ้โห อ่ะคำถามต่อไป เดี๋ยวเราจะถามดีกว่าเอาง่ายๆเลยสำหรับเด็กๆตัวละครให้เด็กๆเดินออกมาชี้เลยว่าคนนี้ชื่ออะไรใครตอบได้ชี้ได้มีรางวัลเลยค่ะ อ่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ บัตเตอร์อย่าเรียกบ่อย อ่า บัตเตอร์บัตเตอร์ใหม่
เก่งมาก
สิงโต เอ๊ะอ่ะอีกนิดนึงสิงโตชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ไลออน
รู้จักใครลูก อ่าคนนี้ชื่ออะไร
ส้มโอ
คุณครูส้มโออ่ะแล้วคุณครูส้มโอแสดงเป็นอะไรคะ
ยักษ์
อ๋อถูกต้อง
เก่งมาก
แสดงเป็น
เก่งมากครับคอบุตรคอบุตร
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในวันสุนทรภู่ปีหน้านะคะในระดับ เค จี ทู ค่ะ